ลูกค้าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อยากได้รถคอกไว้ใช้งาน วันนี้มาจัดกลับบ้านไปเลย1คันนะคะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่กำลังเซ็นสัญญากันอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องหวานพาไปดูบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้จ้า บ๊ายบาย
สนใจ FC โย
นี่ไงคันที่ลูกค้าเลือกนะคะ เดิมนะคะเป็นคอกนะคะ แต่วันนี้เราเปลี่ยนตู้ทึบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของลูกค้ากันเลยค่ะไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
จ้ะ
เป็นไงพี่ออกง่ายไหมจ๊ะ
ออกง่าย
<laughs> เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยาก
กี่วันได้รถคะ
ทำเอกสารเมื่อวานวันนี้ได้
ว้าเมื่อวันนี้ได้เลย
พี่จะมาเอาอีกคันหนึ่งเนี่ย
เนี่ยใช่ไหมรออีกคันนึง
พี่จะมาดูเก๋งไง
ค่ะ อันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพไม่มีรถเหรอคะพี่
พอดีเขามาไง
<laughs> อ๋
มีงานอยู่นี่ไง
อ มีธุรกิจที่ดีด้วยแล้วก็มีทางกรุงเทพ
ใช่ ใช่
นะคะ ก็มาสะดุดตาสะดุดใจที่นี่ ก็เลยมาซื้อกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะอุดหนุนอีกคันหนึ่ง้
นะคะ ได การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม เซลล์น่ารัก
น่ารัก
ใช่เฉพาะหนู
ทุกคนเลย
ใช่รถสวยถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ค่ะ เมื่อวานนี้เป็นตู้ทึบ เมื่อวานเป็นคอก วันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ฝากถึงพี่ๆทางบ้านให้มาออกรถกับน้องหวานเลยจ้ะ
ค่ะก็จะฝากบอกนะคะว่าการมาออกรถครั้งนี้นะคะคือเอกสารง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ รถสวยมากค่ะ
ค่ะ โอเค
แล้วก็จะเอาอีกคันนึง <laughs> ค่ะค่ะ
นี่ โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูรอคันต่อไปขออนุญาตจ้ะอ่ะฝากถึงพี่ๆนะคะ ที่อยากได้รถสวยๆ ไว้ใช้งานแบบนี้นะคะ โทรหาน้องหวานเลย 0614786595 แล้วรถสวยๆ จะเป็นของคุณค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย ไป